เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะฮะน้องไบรท์ฮะ
คุณตั๊ก บริบูรณ์จันเรืองสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับผมตั๊ก บริบูรณ์จันเรือง
ะ
ครับ
ครับ
พิธีกรประจำโกตีลาป่วยกระทันหันนะฮะ
ใช่ฮะ นัดผมมาแจกการ์ดวันนี้
คือให้เอาการ์ดแต่งงานมาให้พี่กับครอบครัวเรา
แปดโมงเช้าใช่ใช่ฮะ ถูกต้องครับ
แล้วปรากฏว่า
หายหัวไปไหนก็ไม่รู้ครับผม
ป่วย
ป่วยอยู่นะครับ
ฮะ
แล้วก็ให้ผมเนี่ย
มาอ่านข่าวแทน
อ่านข่าวด้วย วันนี้แหละครับรับรองว่าบรรเจิดเลยครับผม
ฮะ
แฟนคลับนะครับอ่าห้ามส่งเสียงดังนะครับในห้องส่ง
อ่าวันนี้เรามีน้องๆจากวิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมา
นะครับ ครับแฟนคลับมาเยอะฮะวันนี้วันนี้ฮะแฟนคลับตั๊กบริบูรณ์
อ่า สวัสดีฮะสวัสดีครับ
งานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมานะฮะตกลงเป็นแฟนคลับคุณเหรอ
ใช่ครับผม
คุณอนุมานว่าเขามาดูงานปกตินะฮะ
เอาละฮะ
อ่า
เขามาดูงานเหรอฮะ
ไม่ได้มาดูคุณฮะ
โธ่เอ้ยหลอกพี่แหมเห็นอยู่ข้างนอกบอกว่าชอบตั๊กบริบูรณ์
อ่ะ ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะอ่านข่าวถามตรงนี้ก่อนแต่งงานจริงเหรอหรืออำ
ครับ เรื่องจริงครับผม
การ์ดเชิญ
นี่ครับ อันนี้นะครับเป็นของคุณพิชยทัพจันพุทธครับ
ไง
เริ่มก็ผิด
นี่
ขอบคุณค่ะพิชยทันพิชยทัน
ในการเชิญบ้านคุณใส่ซองไทยทิเก็ตมาเนี่ยนะ
เออนั่นสิตอนแรกนึกว่าเอาอะไรมา
แนวผมครับ โอ้โหพี่
ขายบัตรเลย
แจก
เอกราช
เปิดดูสิ
อันนี้เดี๋ยวโชว์นัดซองก่อน
อะไร
นะครับ ยี่สิบแปดกรกฎาคมครับ
ยี่สิบแปดกรกฎาคม
ใช่ครับ
หน้าตั๊กไม่ต้องจริงจังขนาดนั้น
ครับผมอันนี้นะครับของคุณเอกราชเก่งทุกทางครับ
อ่ามาทางนี้
อุ้ย
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดูบัตรดูการ์ดเชิญ
โทษนะการ์ดเชิญหรือขายบัตรคอนเสิร์ตฮะ
นี่ครับ
นี่ฮะ
ดู
เป็นบัตรคอนเสิร์ตหรือเปล่า
ธีมคอนเสิร์ตครับ
ฮะ คุณขายเหรอ
ไม่ฮะแจกครับผม ผมแจกเลยครับ
แฟนชื่ออะไรนะฮะ
เอลซี่ครับผม
เอลซี่กับบริบูรณ์เวดดิ้ง
ใช่ครับ ครับ
ไอ้บัตรเชิญจริงๆเหรอ
เรื่องจริงครับพี่สรยุทธ์
ไม่ตลกไม่ตลกตั๊ก
ผมก็จริงจังอยู่อะพี่
ไม่ลดแต่งอะไรแฟนเขายอมเหรอเอางานแต่งงานมาขายตั๋ว
เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยผมเองก็ คือได้คุยกับแฟนแล้วว่าเราอยากจะจัดยังไงแฟนบอกว่าอยากจะเป็นธีมแนวคอนเสิร์ต ผมก็เลยจัดเป็นแนวแบบว่าคอนเสิร์ตเลยครับพี่สรยุทธ์
ราคาห้าหมื่นบาทเนี่ย
ถูกต้องครับก็คือว่าพี่สรยุทธ์เนี่ยต้องต้องใส่ซองห้าหมื่นบาทครับผม
ไม่ใช่ของผมนะที่ของ
หยอก
อ้าวน้องไบร์ทเหรอ
น้องไบรท์ นี่ของน้อง
ของน้องไบ
หยอกพี่เล่น
ไบรท์นะ
ร์ทนี่นะ
ครับพี่ หยอกพี่เล่นฮะ
ไม่ไม่ แล้วนี่เขาเขาพยายามจะให้เปิดหน้าแฟนทำไมไม่เปิด
แฟนผมนะครับ
เออ ทำไม
เออหน้าเขาลอกอยู่ครับผม
ไม่มันนานแล้วลอกมานานเกินไปแล้ว
รอวันงานเปิดตัวฮะ
คือจะไปเปิดตัวพร้อมกันวันแต่งเลยทำไมเขาไม่น้อยใจเหรอ
รอวันงานวันเดียว ใช่ครับผม อะไรฮะ
เอลซี่เขาไม่น้อยใจเหรอ
ปกปิดเป็นความลับอยู่ครับ ปกปิดอยู่ครับพี่
นี่ กลัวอยู่ว่าวันแต่งเขาจะมาหรือเปล่าเนี่ย
นั่นเลย
ไม่ไม่เรื่องจริงทำไมปกปิดขนาดนั้นเพราะอะไรเพราะอะไร พี่ถาม
แฟนผมสวยครับผม ผมกลัวหนุ่มๆจะมาจีบครับผม
กลัวไม่ได้แต่ง กลัวคนอื่นจะมาจีบก่อนแต่ง
ใช่ครับพี่สรยุทธ์
คุณสบประมาทผมเกินไปแล้วบตา คุณรู้ไหมว่าผมเป็นใคร
ฮะ
เออ
นี่ นี่
เอลซี่
รู้สิครับ ไหน
ฮะ
เอลซี่
ครับเอาเมียมาด้วยเหรอวันนี้
มามา
โอ้โห โถ
รีบไปปลอบใจเร็ว
โธ่
พี่ตั๊กรีบไปปลอบใจเจ็บจริงนะนั่นน่ะ
อาจารย์ นี่แสบมากเลยนะเนี่ย สวัสดีครับอาจารย์โถ
เอาให้คู่บ่าวสาวเขาประคองกันฮะ
ยังไงกันเนี่ย
เอลซี่
ลุกขึ้นมาดิ
ยังยังยัง
ลุกขึ้นมาดิ
ยังไม่ดึงกูอีก
ลุกขึ้นมาดิ ลุกขึ้นมาดิ
ไม่ใช่
ลุกขึ้นมาดิเอ๊ะ อ่าดีดิ โอ้โหเหมือนแบกตุ่มไงไม่รู้เนี่ย
เอาดูฮะ เอลซี่ท้วมอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
เจ็บจริงนะนี่
เฮ้ย
เหยียบเหยียบกระโปรง
ออกอากาศอยู่
ไปไป
แสดงภาพความรักเอา
ถ้า
เหยียบกระโปรง
ฮะ
ออกอากาศอยู่ตอนนี้
ลื่น
อืม
เฮ้ยช่องสามก็มีนโยบายไม่ให้จูบกันออกอากาศ
อ้าว ไม่ได้จูบครับอันนี้แค่หอมแก้มค่ะ
ไหนทำใหม่สิ
หอมแก้มฮะ
เจ็บว่ะ
เออ เอาไงต่อดีฮะ
เอลซี่
นั่ง
เฮ้ย my darling
ให้เขียดตะปาบ
ปรับอะไรวะ
โถ
ไม่ถ้าเห็น
ไอเราก็โลกอยู่เลยเนี่ย
ฮะ
นัดผมมาแปดโมงเช้าให้ผมมาแจกการ์ด
ถือว่า
หายไปไหนมาเนี่ย
อะไรนะ
หายไปไหนมาหายไปแต่งตัวมา
ไม่ได้หายไปไหนก็อยู่ข้างๆนี่แหละ
ไม่ตะกี้ล้มจริงหรือมุก
โถ่เอ้ย
ล้มจริงล้มจริงล้มจริงพี่
กระโปรงมัน
ฮะ
ไม่ใช่หนูเหยียบนี่ไงหนูเหยียบนี่ไงเหยียบชุดอ่ะ
ยาว
เหรอถ้าล้มล้มเล่นล้มยังไงล้มแกล้งล้มไง
อืม
ก็ไม่รู้ว่าล้มยังไงไม่อยากล้มมันเจ็บพี่
ฮะ
คนบ้าอะไรเดินเดินอยู่จะมาทิ้งตัวล้มอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่แล้วถามจริงนี่สนิทกันขนาดนี้เนี่ยโก้เคยเห็นเอลซี่ไหม
หนูเคยสิ
เห็นบ่อยครับผม
เห็นบ่อยเหรอ
บอย
ใช่ฮะเห็นบ่อยฮะ
สวยไหม
สวย
กลัวคนอื่นมาจีบจริงป่ะ
อ่า ไม่หรอกจริงๆแล้วคือ เรื่องอะไรอ่ะเวลาเขาอยู่กันสองคนเนี่ยเขาน่ารักนะ
เออยังไงอ่ะ
เขาจะบอกว่าเฮ้ย my darling อันนี้ก็เรียก
เออ
my darling เฮ้ย
เออแล้วทางโน้นทางโน้นเรียก
เฮ้ยติงตอง
จริงเห รอ
My love my love
อ๋อ my love
จะบ้าหรือไง
อ๋อเขาเรียก my darling กับ my love กันเลยเหรอ อ๋อ
my darling my love
ตกลงพูดอีกทีวันที่เท่าไหร่
ยี่สิบแปดกรกฎาคมครับ
ที่ไหน
ไฮแอทเอราวัณครับ
ซื้อบัตรได้ที่
แจกครับผม
อ๋อเอาจอยร้อยบัตรเชิญ
เป็นคอนเซปต์คือหมายความว่าคอนเสิร์ตเวลาคุณไปดูคอนเสิร์ตคุณแต่งชุดอะไร
ใช่
อ่ะ
อืม
หลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะจะต้องแต่งชุดอะไรไปงานพี่แต่งงานพี่ตั๊ก
เออ
อืม
คุณคิดอย่างเดียวว่าคุณไปดูคอนเสิร์ตคุณแต่งชุดแบบไหน
อื
ใช่ครับ
ม
งานเขาเป็นคนคนบ้าอะไรแต่งงานมีร้องเพลงทั้งคืน
อ๋อไก่จะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ไม่ไม่ศาสตราจารย์คบีดูด้วยโก้เขาอยากจะเซอร์ไพรส์
อ๋อ
จริงๆเขาก็มาอ่านของเขานั่นแหละไอ้นี่เมื่อเช้าอยากจะทำสงครามเตรียมตัวเตรียมตัวอ่านข่าว
ใจหายแวบเลยเนี่ยใช่
บ่นนี่หนูอยู่ห้องเนี้ยบ่นไม่มีกินพึ่งเลย
ซ้อมอ่าน
เออ
ฮู้อะไรวะโฮ้นัดกูแล้วก็ไม่มาโฮ้อะไร
ขอบคุณปลาฟินาเล่เวดดิ้งสตูดิโอนะฮะให้ยืมชุดมาแล้วตะกี้ไปถีบไปอะไร
ครับ ขอบพระคุณครับ
สวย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 
กันเนี่ย ถ้าชุดเขาเสียหายจ่ายด้วย
อ้าวจริงเหรอเนี่ย
จริง
โถ ตายแล้ว
ทำไม
ฮะ
ดันไปถีบชุดเมื่อกี้ด้วยเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยืมเข้ามา
ไม่เป็นไร
ยืมเข้ามายืมเข้ามา
อ๋อเหรอ
ไม่ไม่มีปัญหาเลยดิถ้ามีเงิน
โอเคครับได้ครับโอเคถ้ามีเงิน
อ่า
นะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพักกันตรงนี้หนึ่ง
อ่าได้ฮะ
เดี๋ยวกลับมานะฮะเขากลับมาทำหน้าที่ฮะครู่เดียวครับ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่อ่านกับหนูเลย
โยโยโยครู่เดียว
อยู่อ่านกับหนูเลย
เดี๋ยวดูผมอ่านครับ
ครับ
โอเค
อีกสองนาทีดันมีพิธีกรรับเชิญอีกคนหนึ่งฮะ
ครับผม
นี่ฮะ
อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องกี้
น้องกี้
มาแจกการ์ดแต่งงานกัน
อายุสิบเจ็ดแล้วนะเป็นหนุ่มแล้ว
สิบเจ็ด
อ่า
รออีกปีได้ไหมกี้
ปี แต่งตอนไหน
ฮะมีแฟนยัง
ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีอ่ะวันนี้ร่วมกันจัดรายการเป็นชุดใหญ่เลยนะ
ชุดใหญ่เลยครับผม
ชุดใหญ่เลยครับวันนี้
อ่ะมาเริ่มที่ข่าวเอายาย่าหญิงเลยไหม
อ่ะพี่ตั๊กยาย่าหญิงยังไงครับ
ได้เลยฮะ
อ้าว
ครับผมยาย่าหญิงนะครับนำทีมนักแสดงคนไทยเปิดตัวภาพยนตร์ชื่อดังนะครับเรื่อง Only God Forgives หลังไปสร้างชื่อเข้าชิงเทศกาลเมืองคานนะครับปีล่าสุดเผยคนไทยได้ดูก่อนอเมริกาพร้อมแจงความสัมพันธ์กับพระเอกหนุ่มอ๋อมอัครพันธ์รับพูดคุยกันได้กว่าสองเดือนขอเป็นเพื่อนไปก่อนครับ
อะไรวะน่ะ
ใช่ปะ
โทษนะฮะเราอ่านข่าวบันเทิงหรือคุณอ่านข่าวสงครามฮะ
นี่พี่คือไม่ต้องอ่านไม่ต้องไปดูอย่างนั้นพี่ตั๊กเหมือนจะเหมือนวันแรกที่หนูมา
เอา อ่าเอาใหม่เอาใหม่
ก็บอกเลยว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่กำลังจะเข้าฉายที่มีสองนักแสดงจากประเทศไทยคุณยาย่าหญิงและคุณปูวิทยา
อ่า
ไปร่วมแสดงด้วยและที่สำคัญเราได้ดูก่อนอเมริกา
อ๋อ ครับ
อื
อืม
ก็ไปถึงพอนักข่าวไปถึงก็ถามความสัมพันธ์ระหว่างคุณยาย่าหญิงกับคุณอ๋อมอรรคพันธ์ว่า
ม นะ
ได้ข่าวว่ามีการคุยกันไม่ต้อง
โคได้
อืม
ดู
ได้ทีสอนไง
เออได้ข่าวว่ามี
เอางี้
โอ้นี่เก่งเหลือเกิน แหม โอ้โห คมกันน่าดู
อ่ะ
อะไรนะแหมคุณตั๊กอะ
ฟังเสียงหญิงดีกว่า
ฟังก่อนว่าเขาคบจริงหรือเปล่า
ครับ
รู้จักกันมาสักพักค่ะ แต่ไม่ได้นานมากค่ะ เจอกันเอ่อเป็นงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเราเราเคยคบต่างชาติมาเยอะอะไรเงี้ยค่ะ บางทีมันพอเรารู้รู้จักเพื่อนใหม่ๆอะไรเงี้ยก็ต้องทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้ค่ะ หญิงว่ามันเป็นเพื่อนกันไปก่อนดีกว่าค่ะ ก็เราไม่รู้หรอกเนอะว่าต่อไปจะเป็นยังไง ตัวหญิงเอง หญิงก็เป็นคนที่ ติดอะ <laughs> คือหญิงเป็นคนเข้าใจยากนิดนึงอะค่ะ ดังนั้นดังนั้นเป็นเพื่อนกันไปค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆรู้จักกันไป
เป็นเพื่อนกันไปก่อน
หญิงติดหญิงติด
หญิงติดติดแปลว่าอะไรฮะ
หญิงติด
ใช่
ติดก็คือ พี่ไม่เข้าใจหรอกว่าพี่ไม่จะติด
เออ
จริง
เดี๋ยวเองจะติดตรงโน้น
ส่วนผมเองก็ติดเหมือนกันครับผม
ติดอะไรครับ
ติดอะไรฮะ
ติดต่อยาก โอ้เอาซะเงียบเลย
อะไรวะเนี่ย
ติดต่อยาก
เอาซะเงียบเลย
เออ
ปิดรายการ
อะ
ข่าวต่อไปข่าวต่อไปข่าวต่อไป
กันตอนนี้เลยดีกว่า
ศิลปินน้ำเสียงนุ่มในตาสีฟ้า
ข่าวต่อไปเร็วๆ
เล่นที่อื่นนี่ฮามากเลยเนี่ยเสียง
เร็วเร็วแล้วจะเวลาจะหมดอยู่แล้วเร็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 ว
เออจริงป่ะ
มุกเนี้ย เล่นที่อื่นเนี่ยฮามากเลยอะ
ไม่ใช่ที่นี่ติด
มาเล่นที่คาเฟ่นี่ฮากันลืมลืมลืมเลย
ข่าวต่อไป
โลแนนคิตติ้งโลแนนคิตติ้ง
อะไรเนี่ยติดต่อยากอะไรเนี่ย
ข่าวต่อไป
ไปโรแนนคิด
ฟังมากเลยอะ
มันรายการสดข่าวต่อไป
ติเร็ว
บ้า
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ผมคือดารามหาชนของคนไม่เต็ม
นี่คือดารามหาชน
ดารามหาชน
เมื่อกี้ยามถามคุณตั๊กมาหาใคร
ดารามหาชน
เออตกลงมหาชนหรือมหาใคร
มหาชน
เอออ่านต่อ
เมื่อกี้นี้คุณได้สอนผมแล้ว
มา มารายการสดเร็วๆถูกต้อง
คุณคุณได้บอกกับทิกในการอ่านข่าวแล้ว
ว่า
ผมจะไม่ดูสคริปต์
เออ
โรแนนคิตติ้ง
ผมจะเล่าเรื่อง
อ่า
โรแนนคิตติ้ง
เอาเล่าเล่า
โรแนนคิตติ้งครับผมนักร้องดังนะครับผมได้มาเปิดคอนเสิร์ตที่บ้านเรานะครับผม
ครับ
กับบทเพลงที่มีชื่อว่า When you say nothing at all When you say it's fine nothing at all
ไม่ต้องร้อง
โอเค
ใครก็ให้คุณร้องเนี่ย
ครับผม
เฮ้ยให้เขาร้องให้เขาร้อง
โอเค
เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะยกยกเพลงนะฮะที่ดังๆเนี่ย
อ่า
มาเปิดคอนเสิร์ตที่บ้านเราทุกเพลงเลย
เออ
อืม
นะครับผมจะแสดงกันที่สนามหลวง
ใช่ที่ไหนล่ะ
ไม่ใช่
ใช่ที่ไหนล่ะ
อิมแพค
ก็บอกให้ให้อ่านไง
อ่านเถอะ
อิมแพ็ค
อิมแพค
เออ โอเค
เออ
ขออภัยครับ Impact Arena นะครับผมสนามหลวงไม่ใช่นะครับผม
อ่าเพลงอะไรเพลงอะไร
คืนนี้
When you say nothing at all
ร้องนิดนึง
you say it bad when
ใช่เหรอ
เหมือนจะเป็นแผ่นผีฮะ
ไหนแผ่นผีอันนี้แผ่นผี
แผ่นผี แผ่นผี
original ร้องไง
When you say nothing when you say it bad when you say nothing at all
ไม่ใช่
คนละ
แผ่นผีฮะที่ฟังเมื่อกี้นี้ original อยู่ที่นี่ครับผม
วันไหนวันนี้ใช่ไหม
วันนี้ครับผม
ที่ Impact Arena ใคร
Impact Arena
อ้าว
เป็นแฟนใครมีบัตรก็ไปชมกันได้
ใช่วันนี้นะครับที่ Impact Arena ขอย้ำอีกสักหนึ่งครั้งครับผม
อ่ะ
อ่า
อ่ะ
ข่าวต่อไปเลยไหม
คือตั๊กเนี่ยเป็นคนที่หน้าตาดีมาก
ข่าวต่อเลยไหม
ข่าวต่อไป
ข่าวต่อไปเลยไหม
ไม่เป็นไร
อ่ะเดี๋ยวไปนั่งอ่างนอกคนเดียวเลย เดี๋ยวไปนั่งอ่างนอกคนเดียวเลย
ตั๊กเป็นคนที่หน้าตาดีมาก
อ่า
ให้ผมได้เกิดบ้าง
โอเคโอเค
นะฮะ
ไม่มีโอกาสอยากให้มาบ่อยๆมาแทนหนูก็ได้
อ่า
มาแทนหนูก็ได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่หน้าตาดีนะ
ไม่เอา
ไม่ใช่เกิดว่า
นัดเช้ามากเลย
เกิดอะไรอะ
นัดเช้ามากเลย
คนหน้าตาดีไหม
หน้าตาดี
หน้าตาดี
ไม่ได้อยากให้เลยคิดถึงอ่ายามอ่าไม่ใช่ยาม
รปภ
รปภที่มหาลัยเชียงใหม่ตอนนี้ฮอตมาก
ฮอตมาก
อ๋อ
ตกลงเอสุภาชัยไปหรือยัง
คุณเอนี่นักข่าวไปสัมภาษณ์นักข่าวมติชนนะคะคุณเอบอกว่าที่มีกระแสข่าวว่าจะเอาคุณก๊อตมาอยู่ในสังกัดยังไม่เป็นความจริงยังไม่เคยเห็นตัวจริงๆคุณก๊อตเลย
จริงเหรอ
แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนจุดให้อยู่แล้วนะฮะ
ตอนแรกอยู่ที่ประตูคณะวิศวะที่มชใช่ไหมคะตอนนี้ย้ายไปอยู่ประตูหน้ายังทำงานเป็นรปภเหมือนเดิมนะคะตอนแรก
ต่อไปแต่ละคณะอาจจะขอให้มาอยู่ประตูของตัวเองบ้าง
เออ
อ๋อ
โอ้แต่ฮอตเหลือเกิน
ตอนแรกมีกระแสข่าวว่าเอ๊ะถูกพักงานหรือเปล่าดังมากดังมากวันนี้
อ้าว วันนี้แสดงความยินดีกับคุณตั๊ก บริบูรณ์
ค่ะ
ยี่สิบแปดนี้
ใช่ครับ
รบกวนบ่อยทีว่าใครจะไปแต่งงานแต่งชุดไปดูคอนเสิร์ตเลย
ครับ
ตกลงเขา
งานเริ่มกี่โมง
หกโมงครึ่งครับ
อ่า
สนามหลวง
อิมแพคอารีนาไม่ใช่ครับเฮ้ยเดี๋ยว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 
เอาหมดเวลาแล้วลาไปก่อนไม่บอกแล้ว
เร็ว
ผมขอซื้อเวลาครับผม
โอ้โห
ขอซื้อเวลาเลยช่วงสาม
ที่ไหนขายหมดเวลาแล้ว
ยิ่งใหญ่แล้วกันสวัสดีครับ
แต่งงานที่
ให้อัดเอราวัณครับผมสวัสดีครับ
โอเค
โหยิ่งใหญ่แล้วกันซื้อเวลา
ซื้อเวลาเลย ผมหมดการแต่งผมซื้อเวลาซื้อเวลา
Cause you say it best. Come on.